การจราจรก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ช่วยเลยไปประชาสัมพันธ์นิดนึง ไปบอกฝ่ายประชาสัมพันธ์ว่า ให้นักเรียนชั้นป.2
ผู้ปกครองมาพูดคุยว่าลักษณะของเขา ว่าในที่เขามาเนี่ยผู้ปกครองเขารับทราบไหม ถ้ารับทราบโอเคเขาอยากเรียนก็ให้เขาเรียนแต่ถ้าผู้ปกครองไม่โอเคอยากให้กลับไปแต่งชุด ก็ให้ผู้ปกครองรับกลับไปแต่งชุดแล้วก็จะเรียนก็โอเค ปกติเพราะแจ้งครูอาจารย์ทั้งหมดเลยครับปกติ เราไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าก็เป็นสัญลักษณ์เขาก็คือสัญลักษณ์เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขาทำโอเค เพียงแต่ว่าถ้าผู้ปกครองคนใดที่เขาไม่อยากให้ลูกเรียนให้กลับไปแต่งนี่โอเคก็รับกลับ แต่ว่าถ้าเขาให้เรียนเราเช็คทุกรายว่าอย่างนี้ถ้าโอเคผู้ปกครองรับทราบก็เราก็โอเค ไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนเพียงแต่ว่าให้ผู้ปกครองรับทราบพฤติกรรมลูกเขาแค่นั้นเอง เราก็ให้เรียนตามปกติอันนี้แจ้งกับครูอาจารย์ทุกคนในวันประชุมเมื่อวานนี้ที่30 พฤศจิกายนก็ลูกๆเราก็อยากให้รู้คำว่าสิทธิและก็หน้าที่ให้ควบคู่กันตอนนี้ก็ใช้สิทธิ์อย่างเดียวก็ไม่มีหน้าที่ สิทธิและหน้าที่ต้องควบคู่กันนะเพราะนั้นก็ฝากลูกๆเราทุกคนว่าในการทำงานลักษณะเช่นนี้ก็ขอบข่ายที่เราเข้ามาทุกที่ก็ต้องมีขอบข่ายเหมือนกันเนาะว่าให้รักษาสิทธิและหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันทุกที่เพราะว่าต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีไหมอะไรต่างเพราะว่าก็เป็นเรียนชั้นนำเพราะนั้นการลักษณะเรียนชั้นนำก็เราก็ต้องดูแลลูกๆของเราให้ประสบผลสำเร็จ